การใช้ list สร้างรายการนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่เป็นการสร้าง รายการหัวข้อย่อยต่างๆนะครับให้มีสัญลักษณ์แสดงนะครับ หรือว่าให้มีตัวลำดับแสดงนะครับ ซึ่งเราสามารถ สร้างได้โดยใช้ 2 วิธีก็คือการสร้างแบบไม่มีลำดับกับการสร้าง แบบมีลำดับนะครับ สร้าง list แบบไม่มีลำดับ และก็สร้าง list แบบมีลำดับ มาดูที่การสร้าง list แบบไม่มีลำดับก่อนนะครับ การสร้าง list แบบไม่มีลำดับหรือว่า unordered list นะครับ ก็เป็นการสร้าง list แบบที่ไม่มีตัวเลขหรือว่าตัวอักษร มานำหัวข้อย่อยหรือว่ารายการย่อยนั้นนะครับ แต่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์แทนนะครับ โดยใช้คำสั่งที่ชื่อว่า ul และ li นะครับ ul ก็เป็นคำสั่งในการบอกขอบเขตของรายการนั้นๆนะครับ ส่วน li ก็จะเป็นการบอกรายการย่อยในรายการนั้นนะครับคำสั่ง ul ก็อยู่ภายในหรือว่าอยู่ภายใต้คำสั่ง body ส่วนคำสั่ง li นะครับหรือว่า list item ก็อยู่ภายในคำสั่ง ul อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเขียนคำสั่งนะครับ ในการสร้าง list รายการแบบไม่มีลำดับนะครับ เริ่มต้นนักเรียนก็พิมพ์โครงสร้างของภาษา HTML ก่อนนะครับ ตามด้วย list รายการแบบไม่มีลำดับเป็นการ ใส่คำสั่ง ul <coughs> เพื่อบอกให้รู้ว่าเป็นการสร้างลำดับรายการนะครับ ตามด้วยคำสั่ง li มีรายการย่อยกี่รายการ เราก็ใส่คำสั่ง li ไปตามรายการย่อยนั้นๆนะครับ สมมุติว่ามีรายการย่อย 3 รายการนะครับ ก็ใส่ 3 ครั้งแล้วก็ปิดท้ายด้วยคำสั่ง ul นะครับ รายการที่ 1 นะครับ รายการที่ 2 รายการที่ 3 นะครับ ครูก็เซฟ ก็จะได้ รายการนะครับ list รายการ 3 รายการตามที่ใส่ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์แสดงรายการย่อยนะครับ สัญลักษณ์แสดงรายการย่อย เป็นจุดสีดำหรือว่าวงกลมทึบแสงนะครับ อาจจะมีหัวข้อ รายการนะครับ ให้อยู่ภายในคำสั่ง UL ก็ได้นะครับ เซฟนะครับ มีหัวข้อรายการ แต่ถ้าเกิดว่าหัวข้อรายการนี้ให้อยู่ด้านนอกคำสั่ง UL ก็ได้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้ เราสามารถใส่ ลักษณะพิเศษนะครับ ของคำสั่ง UL ได้ด้วยนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ที่มันนำหัวข้อนะครับ ครูใส่คำสั่ง BR ก่อน โดยปกติทั่วไปนะครับ ถ้าไม่ใส่ attribute หรือว่าส่วนขยาย สัญลักษณ์ก็จะเป็นวงกลมทึบแสงแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ attribute เข้าไป นะครับ attribute เข้าไป มันก็มีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ disc circle แล้วก็ square นะครับ เราก็จะมาลองใส่ attribute นะครับ เริ่มต้น ก็พิมพ์คำสั่ง ul ก่อนที่เป็นการบอกขอบเขตของรายการย่อย ตามด้วยคำสั่ง li นะครับ คำสั่ง li ตามจำนวนที่เป็นรายการ มีรายการย่อย 3 รายการ ก็ใส่คำสั่ง li 3 ครั้ง นะครับ อันนี้สมมุติว่ามี 3 รายการ แล้วก็ปิดด้วยคำสั่ง ul นะครับ ก็ใส่เป็นรายการที่ 1 อีกเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าใส่ attribute นะครับ ใส่ attribute ที่ได้ 2 ที่เหมือนกัน ใส่ที่แรกคือที่คำสั่ง ul เพื่อให้รายการย่อยนั้นเป็น หัวข้อหรือว่าเป็นสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับ type เท่ากับ circle นะครับ type เท่ากับ circle ul เว้นวรรค type เท่ากับ circle นะครับ นักเรียนดูว่าจะได้รูปแบบไหนนะครับ save รายการอีกรายการหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าสัญลักษณ์แสดงรายการย่อยเป็นวงกลมโปร่งแสง ก็คือ type เท่ากับ circle นะครับ เอาอีกแบบหนึ่งนะครับ อีกทีหนึ่ง type เท่ากับ square นะครับ square save อีกทีหนึ่งนะครับ รายการย่อยก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมทึบแสงนะครับ สี่เหลี่ยมทึบแสง อีกแบบหนึ่งนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน attribute ที่ชื่อว่า type เนี่ยมาใส่ที่ คำสั่ง li บ้างนะครับ เปลี่ยน attribute นะครับที่ชื่อว่า type เนี่ยมาใส่ที่คำสั่ง li นะครับ ใส่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน attribute ที่ชื่อว่า type เนี่ย มาใส่ที่คำสั่ง li นะครับ ก็ <coughs> Circle ก่อนนะครับ เราก็เซฟนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ สัญลักษณ์แสดงรายการย่อยหรือว่าแสดง list รายการเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ทั้ง 3 รายการ อันนี้คือการ <coughs> ใช้คำสั่ง UL ในการ สร้างรายการย่อยหรือว่าหัวข้อย่อย สร้าง list รายการ หรือว่าสร้างสัญลักษณ์แสดงรายการย่อยนะครับในรูปแบบต่างๆ โดยการสร้าง list แบบไม่มีลำดับก็คือเป็นสัญลักษณ์แทนนะครับ ใช้คำสั่ง UL และคำสั่ง li คำสั่ง UL ก็เป็นการบอกขอบเขตของรายการนั้นๆ ว่ามีกี่รายการนะครับ ส่วนคำสั่ง li ที่อยู่ภายในก็บอกรายการย่อยนะครับ ว่ามีรายการอะไรบ้างนะครับ